สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดต ลูกหมานะครับ ลูกน้องจุ๋มนะครับที่ เคยเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตอนนั้นก็ รายงานเพื่อนๆไปว่ามี10ตัวนะครับก็มีตอนนี้ก็2 4 6 8 10อยู่ครบนะครับเพื่อนๆนับช่วยหน่อยนี้2 4 6 8 10 10ครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆกันเลยโอ้ตอนนี้กำลังนอนหลับครับเพื่อนๆมีหลายสีมากเลยอันนี้ก็ เป็นสีออก สีน้ำตาลนะครับสีครีมสีดำ นี่น้ำตาลเข้มตัวนี้น้ำตาลเข้มดูครับเพื่อน ดูเลย น่ารักมากครับตัวนั้นสีดำครับเพื่อนๆนี่ก็เอาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับความน่ารักนะครับเพื่อนๆ ความน่ารักของ สัตว์เลี้ยงนะครับของน้องหมานะครับเพื่อนๆยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามให้ ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เรามาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปด้วยน้องหมาน่ารักน่ารักครับ สวัสดีครับ